บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน วัสศอลาตุวัสสลามุอะลาอัชรอฟิลอันบิยาอิวัลมุรสลีน วะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิอัจมะอีน อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ท่านพี่น้องครับ ดอกไม้ ที่มีความหอมมีความสวยงาม เป็นสิ่งที่เรานั้นอยากจะได้เป็นสิ่งที่เรานั้น อยากจะสัมผัส แต่ก่อนจะไปเป็นดอกไม้ดอกนี้ช่อนี้ ที่มาที่ไปเป็นอย่างไร พี่น้องครับต้นไม้ต้นนี้นั้นดอกไม้ดอกนี้นั้น แทงช่อจากกิ่ง ก้านของต้นไม้ กิ่งของต้นไม้นั้นแทงมาจากลำต้นของ ต้นไม้ ต้นไม้นั้น เจริญงอกงามมาจากรากซึ่งอยู่ภายในเรามองไม่เห็น ถามว่าส่วนประกอบสำคัญ ของ ดอกไม้ ช่อนี้ มีกี่ส่วน องค์ประกอบสำคัญมีอยู่สองส่วนพี่น้องครับ ส่วนที่เป็นลำต้น กิ่งก้านสาขาซึ่งเป็นส่วนที่เรามองเห็น และอีกส่วนหนึ่งซึ่งเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดส่วนนี้อยู่ใต้ดินครับ เรามองไม่เห็น คือระบบราก ระบบรากกับลำต้นถามว่าระบบใดสำคัญที่สุด ระบบรากครับระบบรากครับ ถ้าหากว่ารากเน่า โคนเน่า ต้นตายครับ แต่ถ้าหากว่ารากยังดีอยู่เราตัดลำต้น เขาพร้อมที่จะแตกได้อยู่ตลอดเวลา ผมกำลังจะสื่อกับพี่น้องที่รักยิ่งนะครับ อยากจะสื่อถึงสิ่งหนึ่งที่มีความสำคัญกับวิถีชีวิตของเรา นั่นคือเรื่องของความสุข ดอกไม้ที่ผมได้ให้ให้เห็นพี่น้องครับเป็นตัวแทนของความสุข ที่เราได้เห็นดอกไม้แล้วคือเราเราก็จะมีความสุข เป็นความหอมหวานในชีวิตเรา แต่ถามว่า รากและลำต้นของความสุขนั่นคืออะไร รากและลำต้นของความสุขนั่นคืออะไรคำตอบก็คือ อายะห์กุรอานที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยได้ทรงตรัสกับเราท่านทั้งหลายว่ามันอามิละ ศอลิฮัมมินซักรินเอาอุนซา วะฮุวะมุอ์มินุนฟะลานุฮยิยันนะฮูฮะยาตันฏอยยิบะฮ์ วะลานัจซิยันนะฮุมอัจเราะฮุมบิอะห์ซะนิมากานูยะอ์มะลูน บุคคลใดก็ตามที่เขานั้น มีอามานมีการปฏิบัติที่ดี โดยตั้งอยู่บนพื้นฐานของการอีหม่านการศรัทธา พี่น้อง ฐานสองฐานลำต้น แล้วก็ รากของความสุข <coughs> รากของความดีใช่ไหมครับ รากของความสุข ลำต้นแล้วก็รากของความสุข นั่นคืออะไรฮะ อีหม่านแล้วก็อามันพี่น้องครับซึ่งเราคุยกันมามากมายเลยพี่น้องครับ อีหม่านคือการศรัทธา เรื่องของ <coughs> ภายใน มองไม่เห็น ถ้าเป็นลำต้น ครับถ้าเป็นลำต้น ครับก็จะเป็นส่วนราก ครับที่เราอยู่ด้านล่างมองไม่เห็นระบบรากครับ จะเป็นสิ่งที่มีความสำคัญมากที่สุด นั้นถ้าหากว่าเรามีอีหม่านที่สมบูรณ์มีอีหม่านที่มีความมั่นคงมีอีหม่านที่ แข็งแรง ก็จะทำให้ระบบ <coughs> ต้น ระบบลำต้น ระบบกิ่งก้านสาขาระบบกิ่งก้านนั้นดีอันนำมาซึ่ง ดอกที่สวยงาม อันนำมาซึ่งผลที่เราเห็น นะครับ นั้นสิ่งที่เรา ถ้าหากว่าเราอยากจะได้ดอกที่สวยงาม ของต้นไม้สิ่งที่เรามีความสิ่งที่มีความสำคัญคือ ต้องบำรุงระบบรากให้น้ำให้ปุ๋ย แล้วก็ ระวังระบบของลำต้นให้ดี เราก็จะได้รากเราก็จะได้ดอกไม้ที่สวยงาม ในชีวิตของเราพี่น้องครับ ทุกคนอยากจะมีความสุข ทุกคนอยากจะได้รับ <coughs> ความปิติยินดี เป็นสิ่งที่ทุกคนไขว่คว้ามันเป็นคำตอบสุดท้าย ของเราทุกคนก็ว่าได้ใช่ไหมครับ วันนี้ที่เราเหนื่อยกัน วันนี้ที่เราลำบากกัน คำตอบสุดท้ายเพื่ออะไรฮะ หาเงินหาทองมาเพื่ออะไรฮะ ซื้อ กินเพื่ออะไรฮะ เพื่อให้เกิดความสุข ไม่ผิดพี่น้องครับ ในสิ่งนั้น แต่สิ่งที่มีความสำคัญมากกว่าคือจะทำยังไงให้ความสุขนั้นเป็นความสุขที่ใช่ เป็นความสุขที่เกิดขึ้นกับเราทั้งทั้ง โลกนี้และก็โลกหน้า ความสุขที่เกิดขึ้นกับเราโลกนี้ชั่วคราวกับความสุขที่เกิดขึ้นกับเราโลกหน้าที่เป็นนิจนิรันดร์ ความสุขที่ตอบกับเราได้ทั้งดุนยาแล้วก็อาคิเราะห์ ไม่มีสิ่งใดใช่ไหมครับ ถ้าหากว่าเราบอกว่าความความสุขอยู่เพียงแค่เงินหาเงินความสุขอยู่เพียงแค่มีอาหารมีบ้านสวยๆสิ่งนี้อาจจะตอบโจทย์กับเราได้ในโลกโลกดุนยานี้ แต่ไม่อาจจะตอบโจทย์ในอาคิเราะห์ได้ นั้นสิ่งที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงแนะนำ นะครับมอบให้กับเรา ที่เรานั้นจะต้องใส่ใจและไขว่คว้า นั่นคือ สองออที่ที่อยู่ในอายะกุรอานบทนี้ครับ อีมานแล้วก็อามันมันอามิละซอลิฮัมมินซะกะรินเอาอุนซาวะฮุวะมุมินุนฟะลานุฮยิยันนะฮูฮายาตันฏอยยิบะฮ์ บุคคลใดก็ตามผู้ใดก็ตามไม่ว่าจะเป็นไม่ว่าจะเป็นชายหรือหญิงก็ตามคือมนุษย์ทุกคน ที่อามานปฏิบัติทำความดีบทบัญญัติศาสนาสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูทรงใช้ ในการใช้ชีวิตของเขา การทำหรือการทิ้งของเขานั้นตั้งมั่นอยู่บนอีหม่านศรัทธามั่นกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ครับต้องมีรากแล้วก็มีลำต้น ผลที่ออกมาดอกผลของสิ่งนี้คืออะไรฮะ ฮายาตันฏอยยิบะห์ ชีวิตที่มีความสุขพี่น้องครับ ชีวิตที่มีความสุขบรรดาอุลามะกล่าวไว้นั่นคือชีวิตที่มีความสงบ ชีวิตที่มีความพอเพียง ชีวิตที่รู้จักคำว่าพอ โดยรวมๆแล้วนั่นคือความสุขที่เกิดขึ้นจากใจมากกว่าพี่น้องครับ ความสงบความสุขที่เกิดขึ้นมา นั่นคือเป็นวิถีชีวิตที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น พร้อมที่จะให้กับเราผ่านหลักธรรมคำสอนของอัลอิสลามหลักธรรมคำสอนของอัลอิสลามเรา มีปัญหามีเรื่องเดือดร้อน หน้าที่เราคือรับมือกับเรื่องนี้ โดยใช้อีหม่านการศรัทธาของเรายินดียอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้นมาทำครับปฏิบัติในสิ่งที่ใช่ตามบทบัญญัติศาสนา ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงใช้เรา ในเรื่องนั้นๆความสุขที่จะเกิดขึ้นมานั่นความสุขอัลลอฮ์ให้กับเรามา มุอักกอตะห์ความสุขในโลกดุนยานี้ได้ บรรดาซอฮาบะห์ บรรดาตาบีอินตาบีอีนชนชั้นซะลัฟ บุคคลที่ซอและห์บุคคลที่ดี เราสังเกตเห็นไหมครับว่าเขามีความทุกข์ไม่เคยมีพี่น้องครับเราจะพบว่าเขามีความสุข ถึงแม้บางครั้ง บริบทในชีวิตของเขาเนี่ยมีข้อจำกัด มีเรื่องเดือดร้อน มีปัญหามีอุปสรรค แต่ปัญหาอุปสรรคเรื่องเดือดร้อนนี้ ไม่ได้เป็นอุปสรรคขัดขวางให้เขาที่จะเจอความสุข ยิ่งไปกว่านั้นพี่น้องครับ อุปสรรคความยากลำบากในชีวิตของเขากลับกลายเป็นสะพานเชื่อมให้เขานั้นได้รับความสุขในชีวิต ที่เป็นความสุข ที่ลุ่มลึก ความสุขที่ละเอียดอ่อนมากกว่า อะไรครับทำให้เขาได้เจอสิ่งนั้นก็สองข้อพี่น้องครับสองข้อ อีหม่านก่อน ศรัทธาก่อนพี่น้องครับศรัทธาเป็นสิ่งที่เรามองไม่เห็นศรัทธาเป็นความเชื่อภายในมันต้องมี พอมีศรัทธาแล้วนั้นจะนำมาซึ่งการปฏิบัติ ถ้าอีหม่านเราสมบูรณ์ อีหม่านเราเข้มแข็ง ถ้าจะเป็นระบบราก ครับก็เป็นระบบรากที่มีความสมบูรณ์ จะทำให้เรานั้นสามารถที่จะ ทำในสิ่งที่ใช่ได้และทิ้งในสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรักทรงพอพระทัยได้ อัลลอฮฺก็จะให้สิ่งที่ดีในชีวิตของเขา หลักสำคัญคือต้องอีหม่านก่อนอีหม่านต้องมาก่อนพอมีอีหม่านแล้วจะมีอามัน ทุกอย่างความดีของเราที่ทำพี่น้องครับจะต้องตั้งอยู่บนอีหม่านทำเพราะอัลลอฮฺใช้ทำเพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรักทรงพอพระทัย เห็นไหมฮะ ไม่ใช่นึกว่าอยากจะทำก็ทำ นะครับ นึกอยากจะกินนึกอยากจะนอนนึกอยากจะให้ ครับอันนี้ไม่ได้ ไม่ได้มีพลังไม่ได้รับความดี แต่สิ่งที่เราจะได้รับความดีคือ ตั้งอยู่บนพื้นฐานการอีหม่านการศรัทธามั่นกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ละหมาดเพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงใช้ละหมาดเพราะต้องการแสวงหาความโปรดปรานจากอัลลอฮ์นั่นเห็นไหมตั้งอยู่บนอีมาน มันซอมะอีมานันวะฮติซาบันกุฟรละฮูมาตะกัดดัมมินซัมบิ ใครก็ตามถือศีลอดโดยที่เขานั้นหวังผลบุญจากอัลลอฮ์ และอีมานศรัทธามั่นกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮ์จะอภัยโทษให้เห็นไหมครับว่าสิ่งที่เราทำนั้นอย่าลืมพี่น้องครับต้องตั้งอยู่บนอีมานมันอามิลซอลิฮัมมินซักรินเอาอุนซา วะฮุวะมุมินุน ทำเพราะมีอีมานศรัทธา ทำให้พี่น้องครับว่าหลักการไม่ยากอะไรพี่น้องครับที่จะทำให้มีความสุข และจะให้มีพลังในการทำความดี ให้มีอีมานเชื่อศรัทธากับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตอบโจทย์เพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ครับนึกอยู่เสมอครับว่าทำอะไรแล้วให้ได้ผลบุญ ทำอะไรแล้ว อยู่ยังไงทำอย่างไรและให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรักทรงพอพระทัย นั่นคือสิ่งที่มีความสำคัญ ครับซึ่งเป็นรากเป็นรากของเรื่องราวที่อาจเราอาจจะมองไม่เห็นเพราะเป็นระบบรากคืออยู่ภายในฉะนั้นนำสู่การปฏิบัติที่ดี อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะให้ความสุขกับเราไปน้องครับ ในโลกดุนยานี้ วะลานัจซิยันนะฮุมอัจเราะฮุมบิอะห์ซะนิมากานูยะอ์มะลูนวันอาคิเราะห์ เราอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา จะตอบแทนกับเขาให้มากกว่าที่เขาได้ปฏิบัติมากกว่าที่ตอบให้ในโลกดุนยานี้เพราะการตอบแทนในอาคิเราะห์นั้น นิจนิรันดร์จีรังยั่งยืน สุขกว่าสบายกว่า ยืนยาวกว่า ได้ทั้งสองอย่างพี่น้องครับได้ทั้งสองอย่างสุขในดุนยาแล้วก็สุขในอาคิเราะห์ ด้วยกับหลัก ครับ อีหม่านแล้วก็อามันกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยเฉพาะนะครับที่ผมพยายามเน้น ที่บางครั้งว่าทำไมเราทำไม่ได้บางครั้งเราสะบัดไม่ได้บางครั้งเราริฎอบิลลาห์ไม่ได้บางครั้งเราไม่สามารถที่จะระงับ สิ่งต้องห้ามสิ่งฮารามได้ มันต้องสร้างอีหม่านก่อนพี่น้องครับสร้างอีหม่านก่อน ในอัลกุรอานเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวว่าอีกบทหนึ่งพี่น้องครับ อินนัลลซีนะอามานูวะอามิลุศอลิฮัต ยะฮดีฮิมร็อบบะยะฮดีฮิมร็อบบุฮุมบิอีมานิฮิม บุคคลใดก็ตามที่เขาอีหม่านศรัทธามั่นกับอัลลอฮ์และอีหม่านทำให้เขานั้นสามารถที่จะอามันอิบาดะห์ที่ดีได้ ยะฮดีฮิมร็อบบุฮุมบิอีมานิฮิมอัลลอฮ์จะให้ทางนำกับเขาเพิ่มขึ้น อัลลอฮ์จะให้ทางนำเขาเจอกับความสุขเจอความดี บิอีมานิฮิมนะครับด้วยกับสาเหตุที่เขามีอีหม่านต้องอีหม่านพี่น้องครับ อีหม่านก็ศรัทธานะครับต้องสร้างต้องพยายามหา นะครับอาหารของอีหม่านก็คือ ความดีทุกความดี ทุกความดีที่ทำ อัลกุรอานที่เราอ่านบทบัญญัติศาสนาที่เราได้ทำ จะเป็นปุ๋ยชั้นดีของอีหม่านอีหม่านจะเพิ่ม อีหม่านจะเพิ่มโดยการทำความดี นะครับ แล้วก็อีหม่านมันจะอีหม่านเนี่ยจะลดโดยการที่ฝืนคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นั้นเพิ่มอีหม่านโดยการทำความดีเพราะอีหม่านเพิ่มแล้ว วัลลซีนะฮตะดาว ซาดะฮุมฮุดาวะอาตาฮุม ตักวาฮุม บุคคลที่ได้รับทางนำ ผ่านความใฝ่ความพยายามการเติมความดีที่เขาได้ทำ วัลลซีนะฮตะดาคนที่ได้รับทางนำได้รับความวัลลซีนะฮตะดาบุคคลที่ได้รับทางนำ เจอสิ่งที่ดี ซาดะฮุมฮุดา อัลลอฮ์ก็จะเพิ่มความดีให้เพิ่มทางนำให้เพิ่มความดีให้ ยิ่งได้ทำความดียิ่งได้อยู่กับกรอบบทบัญญัติศาสนาอัลลอฮ์ก็ยิ่งเติมความสุขให้เติมความดีให้ความดีก็จะเพิ่ม ต่อยอดไปความดีหลายๆอย่างเหมือนคนที่มีเงิน แล้วก็ใช้เงินนั้นต่อยอดในการทำธุรกิจ เช่นเดียวกันพี่น้องครับพอเราได้รับฮิดายะห์ทางนำผ่านความใฝ่ความพยายามฮิดายะห์ทางนำที่มาจากอีหม่านใช่ไหมฮะอีหม่านแล้วก็ศรัทธาอัลลอฮ์ก็จะให้ทางนำให้เจอความสุขพอมีอีหม่านแล้วก็อามันอัลลอฮ์ให้เจอความสุข ให้เจอในสิ่งที่ใช่ให้ทำในสิ่งที่ใช่ แล้วพอเราได้ทำแล้วอัลลอฮ์ก็จะเติมความเติมความสุขเติมทำทางนำนี้ให้ต่อยอดให้มีความสุขที่มากยิ่งกว่าทั้งดุนยาและอาคิเราะห์ วะอาตาฮุมตักวาฮุมและอัลลอฮ์ก็จะมอบตักวาเพิ่มตักวาให้เพิ่มความดีให้เพิ่มความใฝ่ความ ความ ความฝ่าความใฝ่ที่อยากจะทำความดี ความดีก็จะเพิ่มขึ้น นั่นคือเรื่องที่มีความสำคัญพี่น้องครับเรื่องที่มีความสำคัญเรื่องที่มีความสำคัญว่าเมื่อเราว่า รากและลำต้นของความสุขนั้น อยู่ที่อะไรฮะอยู่ที่อีหม่าน การศรัทธา อันนำมาซึ่ง อามันการปฏิบัติ พอเราได้อีหม่านได้อามันแล้วนั้นเราก็จะเจอ กับความสุขพี่น้องครับเจอกับความสุขเหมือนต้นไม้นี้ครับเป็นตัวแทนของความสุขหอมสวย พี่น้องครับ ผ่าน ลำผ่านกิ่งผ่านลำต้นแล้วก็ผ่านรากมา นั่นคือวงจรของความสุข นั่นคือ step ของความสุขสิ่งที่เราจะได้รับความสุขนั่นความสุขพี่น้องครับไม่ต้องหาไกลพี่น้องครับความสุขอยู่ใกล้ตัวเรา ความสุขอยู่ที่อยู่ที่อะไรฮะอยู่ที่อีหม่านแล้วก็อามัน เชื่อมกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ได้เติมครับความ <coughs> ความสัมพันธ์เรากับอัลลอฮ์ให้ได้กระชับความสัมพันธ์เรากับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาซึ่งเรียกว่าอีหม่าน โดยการทำความดีกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา สิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นกับเรา ครับอัลลอฮ์ก็จะเติมความสุขให้กับเราอัลลอฮ์ก็จะให้ฮิดายะห์ทางนำให้เจอความสุขทำยังไงได้ให้เจอความสุขเหมือนในอายะห์กุรอานที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกกับเราครับ บอกกับเราว่ายังไงครับ บอก <coughs> บอกกับเราว่า บุคคลใดก็ตาม ครับ ที่ได้รับ ในโดยความหมายโดยรวมครับ บุคคลใดก็ตาม ที่เขาประสบกับภัยบาลา และเขาก็กลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยการอีมาน ยะฮดีฮิม อัลลอฮ์ก็จะให้ทางนำกับเขา ครับเมื่อเราประสบภัยบาลาประสบความยากลำบากในชีวิตของเราเราก็กลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ด้วยกับอีมานด้วยกับฮิดายะห์ทางนำที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับเรามา สิ่งดีก็จะเกิดขึ้นกับเรา ครับนั่นคือสิ่งที่อยากจะฝากไว้เป็นนะครับว่าความสุขไม่ใช่เป็นเรื่องไกลสำหรับเรา ให้เรารู้ว่าที่มาที่ไป รากและลำต้นของความสุข ก็คืออีหม่านแล้วก็อามันเราพยายามรักษาสิ่งนี้แสวงหาสิ่งนี้แน่นอนพี่น้องครับความสุขความดีความสำเร็จย่อมเกิดขึ้นกับเราทุกคน อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์